ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาเพื่อนๆนักสะสม ทุกๆท่านนะครับวันนี้แสงทองส่องทางก็มาพร้อมกับเหรียญทั้งสี่เหรียญนะครับซึ่งเป็นเหรียญสิบบาท สามเหรียญและก็เหรียญห้าบาทอีกหนึ่งเหรียญนะครับซึ่งวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับข้อมูลเป็นอย่างไรก็ฝากให้พี่น้องทุกๆท่านนะครับที่กำลังดูคลิปก็ขอให้ให้ละเอียดนะครับดูให้ละเอียดว่า อ่าเขามีลักษณะยังไงราคาเป็นยังไงการประเมินเป็นยังไงนะครับหลายๆคลิปที่แสงทองส่องทางได้ทำคลิปออกมาแล้วก็แนะนำให้การรับข้อมูลรับยังไงข้อมูลข่าวสารนะครับ จะได้ไม่พลาดจะได้ไม่เสียโอกาสนะครับจะได้ทันเพื่อนคนอื่นเขานะครับคนอื่นเขาขายได้นะครับเหรียญ แต่เรามีเหรียญสวยๆแต่ก็ เสียโอกาสเนื่องจากว่าเรารับข้อมูลไม่ละเอียดนั่นเองนะครับอ่าก็ฝากพี่ๆน้องๆด้วยนะครับเราไปเหรียญสิบบาทก่อนนะครับ เหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับพี่น้องคงจะเห็น สิ่งผิดปกตินะครับด้านหน้า นี่ก็เป็นเหรียญเนื้อเกินด้านหน้านั่นเองนะครับแล้วก็ขอฝากเตือนพี่ๆน้องๆหลายๆท่านนะครับเนื้อเกินนะครับ เนื้อเกินที่มัน เป็นปกตินะครับเนื้อเกินที่เป็นปกติพี่น้องก็ให้ดูนะครับว่าแม่แบบแม่พิมพ์ของเขากดลงไปลึกมากขนาดไหนนะครับ กดลงไปลึกมากขนาดไหนลักษณะของเขาเป็นยังไงนะครับการกดทับ ลงไปนะครับไม่ใช่ว่า โอ้โหเต็มหมดเลยนะครับเต็มหมดเลยแล้วก็สูงกว่าแม่แบบแม่พิมพ์เขาอีกนะครับอันนั้น หลายๆท่านก็คงจะโดนหลอกกันเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับเหรียญเนื้อเกินนะครับแสงทองส่องทางขึ้นให้ดูเป็นแบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้ซึ่งเราดูแล้วนะครับมันไม่น่าเกิดจากการผลิตเนื่องจากว่าเนื้อ ทองเหลืองนะครับมันเป็นคนละเนื้อกันนะครับเป็นคนละเนื้อกันถ้าหากพี่น้องท่านใดมีพี่น้องท่านใดมีกล้องขยายนะครับถึงสามสิบเท่าสี่สิบเท่านะครับท่านจะเห็นได้ว่าเนื้อทองเหลือง ตรงนี้นะครับตรงนี้ที่มัน เต็มออกมานะครับใต้พระบรมรูป มันเป็นคนละเนื้อกันนะครับเป็นเนื้อคนละแบบกันนะครับอันนี้ฝากพี่น้องด้วยหลายๆท่านอาจจะเฮ้ยเนื้อเกินเยอะซื้อ ดีกว่าไหมนะครับระวังให้ดีนะครับระวังให้ดี อ่ะตัวนั้นนะครับแสงทองส่องทางรับมาแสงทองส่องหมดทุกเหรียญนะครับ ส่องหมดทุกเหรียญวิเคราะห์หมดทุกเหรียญ เนื้อของเขาเป็นยังไงนะครับเนื้อทองเหลืองที่เขาผลิตออกมาเป็นยังไงและก็เนื้อที่ทำขึ้นมานะครับเป็นอย่างไรอันนี้ฝากพี่น้องด้วยนะครับอันตรายนะครับ อันตรายมากสำหรับเนื้อเกินที่ทำขึ้นมาเต็มลักษณะแบบนี้นะครับ ฝากด้วยนะครับระมัดระวังด้วยท่านจะได้ไม่ต้องเสียเงินนะครับเสียเงินไม่เท่าไหร่เจ็บใจอีกนะครับ นั่นคือสำหรับเนื้อเกินนะครับ ต้องดูให้เป็นวิเคราะห์ให้เป็น นี่ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่ง ซึ่งเป็นเหรียญสิบบาทเนื้อเกินใต้พระบรมรูปด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์เฉียงทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมคติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์ครุยบริเวณขอบเหรียญระบุภูมิพลอดุลยเดชนะครับและรัชกาลที่เก้า ด้านหน้ามีลักษณะเป็นเนื้อเกินใต้พระบรมรูปนั่นเองนะครับลักษณะของเหรียญนั้นก็ถือได้ว่ามีลวดลายต่างๆสวยงามชัดเจนนะครับถึงแม้ว่าเหรียญต่างๆนะครับที่ผ่านการใช้งานแล้วนะครับ ผ่านการใช้งานแล้วหลายๆท่านถามว่ามันมีราคาหรือ นะครับ บางพศก็มีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญนะครับแสงทองสองทางขอพูดตรงนี้เลยบางพศที่มีราคาการประเมินต่ำแต่ไม่ได้มีความพิเศษนะครับไม่ได้มีความพิเศษก็มีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญนะครับส่วนเหรียญที่มีราคาการประเมินสูงยอดการผลิตที่น้อยนะครับจัดอยู่ในอันดับเหรียญหายากนั้น ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีราคามากกว่าหน้าเหรียญหลายเท่าตัวนะครับส่วนวงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบด้านหลังด้านหลังนั้นเป็นพระปรางวัดอรุณ บริเวณขอบเหรียญระบุประเทศไทยอักษรเบรลปีพศที่จัดทำเหรียญและราคานั่นเองนะครับนี่ก็คือลักษณะของเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดซึ่ง ปีสี่เจ็ดนี้จะเห็นได้ค่อนข้างที่จะเยอะนั่นก็คือเหรียญเนื้อเกินนะครับจะเป็นเนื้อเกินที่พระเศียรนะครับเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดและก็ มีเป็นจุดแบบลักษณะแบบนี้นะครับแต่ไม่ใช่ตามที่แสงทองสองทางเอาขึ้นให้ดูตอนนี้นะครับที่มีกากบาทสีแดงนะครับ อันนั้นแสงทองสองทาง ส่องเรียบร้อยนะครับส่งวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเนื้อคนละตัวกันนะครับอาอาจจะเอาทองเหลืองเอามาแต้มมาหยอดลงนะครับตัวนั้น ก็ฝากให้พี่น้องทุกๆท่าน ดูกันให้ดีนะครับจะได้ไม่เสียอกเสียใจกันนะครับสำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดยอดการผลิต หกสิบสองล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพัน เหรียญนะครับ ยู เอ็น ซี เขาประเมินเอาไว้เพียงแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับซึ่งเหรียญนี้มีเนื้อเกินนะครับ ส่วนเนื้อเกินนั้น ช่องแสงทองสองทางนะครับตอนนี้ก็ปิดรับไปแล้วนะครับเนื่องจากว่าเดือนนี้งบประมาณเต็ม <laughs> นะครับ ต้องรอ อนุมัติงบประมาณก่อนนะครับว่าเดือนไหนมีงบเยอะก็จะทำการเปิดรับนะครับทำการเปิดรับเหรียญเนื้อเกินด้วยนะครับและก็เหรียญที่มียอดการผลิตน้อยนะครับฝากพี่น้องด้วยนะครับไปเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญถัดมานี้ ก็เป็นลักษณะคล้ายกันนะครับลักษณะคล้ายกันตัวนี้ก็จะเป็น มีเส้น นะครับ เส้นระหว่างเนื้อทองเหลืองกับนิกเกิลนะครับเป็นสองเส้นแต่ก็ยังถือว่าเป็นเหรียญที่ปกตินะครับ เป็นเหรียญที่ปกตินะครับลักษณะแบบนี้ราคาไม่ได้มีนะครับไม่ได้มีราคาสำหรับเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ ท่านจะหาได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับกับเหรียญรุ่นนี้ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดปีสี่เก้าปีสี่แปดนะครับและหลายๆปีพศนะครับลักษณะแบบนี้นะครับเยอะมาก วงขอบเหมือนกันนะครับส่วนด้านหลังนี้ ก็จะระบุคล้ายกันต่างกันที่ปีพศที่จะทำเหรียญนั่นเองนะครับ ต่างกันที่ปีพศนะครับเหรียญนี้นะครับถ้าเกิดว่า เป็นเหรียญเนื้อเกินหรือว่าเหรียญไส้แตกนั้นก็จะมีราคาสูงมากกว่าหน้าเหรียญนะครับสูงมากกว่าหน้าเหรียญแต่เหรียญของปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านี้ยอดการผลิต หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านเก้าแสนสามพันเหรียญนะครับ ยู เอ็น ซี เขาประเมินเอาไว้เพียงแค่เหรียญหนึ่งตกไปประมาณหกสิบบาทนะครับส่วนเหรียญที่ปกติลักษณะแบบนี้ไม่ได้มีความพิเศษอะไรนะครับราคาเพียงแค่หน้าเหรียญนะครับแต่พี่น้องจะเก็บสะสม ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับการเก็บสะสมก็สามารถเก็บสะสมได้นะครับสักวันหนึ่ง เหรียญเหล่านี้นะครับเมื่อมันหมดในระบบหมุนเวียนแล้วมันจะมีราคาที่สูงเช่นเดียวกับเหรียญของรัชกาลที่แปดรัชกาลที่เจ็ดรัชกาลที่ห้านะครับอ่าและเหรียญเงินตรารุ่นโบราณนะครับรุ่นนั้น ของเขานั้นก็มีราคาที่สูงมากกว่าหน้าเหรียญหลายพันเท่านะครับอ่าฝากพี่น้องนะครับ ปีสี่เก้าเหมือนกันนะครับท่านดูนะครับปีสี่เก้าเหมือนกันก็จะเป็นลักษณะลักษณะคล้ายๆกันนะครับปีสี่เก้าและก็ปีสี่แปดเราก็จะเห็นลักษณะแบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองนะครับนี่คือลักษณะของปีสี่เก้านะครับเหรียญปกตินะครับไม่ได้มีราคาอะไรนะครับก็มีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญนะครับ ส่วนเหรียญห้าบาทหลายๆรุ่นนะครับหลายๆรุ่นถือว่ามีราคาที่ พอฟังนะครับหลายๆรุ่นนะครับ แต่บางท่านก็บ่นว่าเอ๊ะราคาแค่ สี่สิบห้าสิบ บาทเอามารีวิวทำไมนะครับ บาทเดียวก็เป็นเงินครับพี่น้องนะครับ บาทเดียวก็เป็นเงิน ฝากแง่คิดเลยนะครับใครคิดแบบนี้ ท่านไปดูนะครับบังขายถั่วนะครับถุงละบาทสองบาทสามบาทถุงละสิบบาท นะครับเขาเดินขายถั่วสี่ปีห้าปีตอนนี้เป็นอย่างไร นะครับ เขาเก็บเงินได้ และตอนนี้คนไทยเป็นหนี้รายวันของบังขายถั่วไปเรียบร้อยนะครับ อ่าฝากพี่น้องเป็นแง่คิดนะครับสำหรับ ราคาสองบาทสามบาทนะครับราคาสิบบาทยี่สิบบาท นะครับครับใครคิดแบบนี้คิดผิดนะครับคิดผิดรายได้มากรายได้น้อยก็คือเงินก็คือรายได้ของเรานะครับเราต้องคิดว่าเราจะทำยังไงให้มันมีรายได้ที่ เพิ่มสูงขึ้นนะครับเราจะหารายได้จากทางไหนนะครับให้เข้ามาในกระเป๋าของเรานะครับคิดแต่ว่าจะประหยัดนะครับคำว่าประหยัดนั้นมันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ คิดแต่ประหยัดไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับถ้าหากท่านไม่คิดที่จะหาเพิ่มนะครับ ถึงแม้ว่าท่านประหยัดประหยัดแต่ก็ใช้ทุกวัน มันก็หมดไปทุกวันนะครับแต่ถ้าท่านประหยัดและหารายได้เพิ่มนะครับจะมากจะน้อยขอให้มันมีเพิ่มเข้ามาในระบบ เงินของเรานะครับอันนั้นก็ถือว่า ท่านจะได้มีเงินเก็บเงินใช้ตลอดไปนะครับครับเหรียญ ห้า บาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับปีสี่สิบสามนี้ยอดการผลิต หนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านเก้าแสนสองหมื่นเหรียญนะครับ ยู เอ็น ซี เขาประเมินเอาไว้หกสิบ บาทนะครับหกสิบ บาท ส่วน การซื้อขายโดยทั่วไปเหรียญที่เป็นปกตินะครับก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะจัดเป็นชุดนะครับส่วนใหญ่แล้วจะจัดขายกันเป็นชุด อ่านั่นคือเทคนิคนะครับเทคนิคการขาย นะครับฝากพี่น้องนะครับใครที่เออไม่เคยขายเลยจะเอาเหรียญแบบนี้มาขายเลยเหรียญเดียวโดดๆมันไม่ได้นะครับมันไม่ได้ราคานะครับ ไอ้ที่เราจะได้ราคาก็คือเราต้องไปหาเหรียญที่มันมีราคาที่สูงการประเมินที่สูงเอามาจับรวมกันนะครับและเหรียญแบบนี้เหรียญแบบนี้ นะครับจัดขายเป็นชุดแบบนี้สามร้อยบาทสี่ร้อยบาท นะครับเราจะได้ขายเหรียญนะครับ ฝากให้เป็นแง่คิดนะครับการขายให้ขายแบบนี้นะครับ ถ้าเราเหรียญนี้มันไม่มีราคานะครับราคาเพียงแค่สิบบาท ท่านคิดว่าท่านส่ง พัสดุท่านส่ง ไปรษณีย์นะครับมันจะคุ้มค่าไหมนะครับ ฝากเป็นแง่คิดนะครับสำหรับท่านที่ไม่ได้มีหัวการขายนะครับเวลาเราจะขายเหรียญนะครับหรือว่า เช่าพระเช่าอะไรแบบนี้นะครับเราจับกรุ๊ปเลย นะครับจับกรุ๊ปเหรียญเอาเหรียญที่มีราคา นะครับไปผสมกับเหรียญที่ไม่มีราคาผมขายเป็นชุดแบบนี้ในราคาแบบนี้ นะครับนี่คือลักษณะการขายนะครับอย่าไปขายแบบเหรียญเดียวโดดๆแบบนี้นะครับ ถ้าเราขายแบบนี้ยังไงเราก็ขาดทุนนะครับยังไงมันก็ไม่คุ้มหรอกนะครับค่าส่งไปรษณีย์ค่าส่งพัสดุเท่าไหร่แล้วนะครับเหรียญก็ราคาเท่านี้เองนะครับอยากจะให้ได้ราคาก็อย่างที่แสงทองส่องทางแนะนำนะครับอ่านั่นคือลักษณะการขายเหรียญกระสาบในยุคนี้สมัยนี้นะครับเอาละสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงเป็นข้อมูลให้กับทุกๆท่านได้ไม่มากก็น้อยนะครับอันไหนที่ดีก็นำเอาไปปรับประยุกต์ใช้นะครับคำพูดไหนที่มันดีนะครับส่วนคำพูดไหนที่มัน ไม่ดีพี่น้องก็ทิ้งมันไว้ในคลิปนี้นะครับอ่าหวังว่าคงเป็นข้อมูลให้กับพี่ๆน้องๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ